ประเด็นต่อมาครับวันนี้ผมเห็นข่าวที่ผู้บัญชาการฐานเรือเนี่ย พูดเรื่องใช้เครื่องจีนแหละเครื่องเรือดำน้ำจีน บิ๊กทินบิ๊กทินบิ๊กทินที่บอกว่า จะ เอามาเป็นปุ๋ยอะ
อืม
เพราะนี่นะครับเราก็บอกกันมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ว่าพูดได้ที่เอาเรือดำน้ำนะครับไม่เอาเรือเปลี่ยนเป็นปุ๋ยแทน นอกจากไม่ใช้เครื่องเยอรมันแล้วเนี่ย ยังจะต้องเครื่องจีน ผู้บัญชาการฐานเรือเขาพยายามอธิบายว่าการใช้เครื่องจีนเขาจะเปลี่ยนเรื่องการประกัน จากเดิมสองปีใช้เครื่องเยอรมันเนี่ย มาประกันแปดปี
อืม
และก็กองทัพเรือก็มีความประสงค์ มีความต้องการ นะครับฟังดูข่าวเร็วๆว่าบิ๊กทินก็คงจะส่งเรื่องให้ นายกรัฐมนตรีเป็นคนตัดสินใจเพราะว่าเรื่องปุ๋ยก็ไว้ให้พูดอะ
เออ
แต่ว่าของ <laughs> คือหมายถึงว่าเอาไว้พูดได้
เออใช่
แต่ว่าในทางปฏิบัติก่อนหน้านี้เนี่ย เรื่องเกณฑ์ทหารโดยสมัครใจเรื่องลดนายพลก็เป็นของเขาทั้งนั้น จนกระทั่งพูดเรื่องปุ๋ยก็ได้แค่พูด ของจริงเนี่ยนะครับนอกจากยกเลิกไม่ได้แล้วเนี่ยยังจะต้องใช้เครื่องจีนอีกต่างหาก และผมก็ไม่เชื่อว่ารัฐบาลจะกล้างัดนะ
อืม
นะครับเพราะว่าดูท่าทีดูท่วงทำนองแล้วเนี่ย การจะไปงัดกับกองทัพเรือเนี่ย ไม่มีวี่แววว่า
ยากยากยาก
นี่ยังไม่นับของกองทัพอากาศกองทัพบกต่อนะยังมีเรื่องที่ค้างคาอะไรกันต่อ สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ การที่ นายกรัฐมนตรี นะครับจะโดยอธิบายความอย่างไร ในการรักษาความลับในการประชุมคณะรัฐมนตรี
อืม
ไม่ให้รัฐมนตรีนำมาเปิดเผยเนี่ย
ค่ะ
คือผมเองก็เห็นว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีในประเทศไทยเนี่ย มันควรจะทำโดยเปิดเผยเนี่ย
มันต้องเป็นเรื่องเปิดเผย
มันควรจะมีการถ่ายทอดกันเสียด้วยซ้ำ ยกเว้นวาระลับเกี่ยวข้องกับความมั่นคง
อืม
ไม่ประสงค์ที่จะให้ใครได้ยิน แต่วาระนี่นะครับปกติทั่วไป ที่ไม่กระทบต่อความมั่นคง ที่เกี่ยวข้องกับดินแดน นะครับหรือความมั่นคงกระทบต่อสถาบันหลักเนี่ย ควรที่จะเปิดเผยถ่ายทอดให้กับสาธารณชนได้รับทราบ เมื่อการประชุมสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภาหรือจะประชุมร่วมเป็นรัฐสภาเนี่ย บางวาระก็ประชุมลับได้ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการประชุมปกติ
ใช่
เช่นกรณีเรื่อง เอฟ ที เอ การหรือแม้กระทั่งเนี่ยนะครับ กรอบการเจรจา ต่างๆเนี่ยที่ต้องขอความเห็นชอบต่อรัฐสภานั้น เป็นการประชุมลับทั้งสิ้น แต่ลับลับจริงก็คือไม่เคยลับเลยนะ เพียงแต่ว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยผมอยาก บอกไปยังรัฐบาลชุดนี้ว่า นอกจากเนี่ยนะครับไม่ต้องห้ามบรรดารัฐมนตรีนำความมาพูดแล้วเนี่ย ก็ต้องถ่ายทอดให้กับประชาชนได้ ได้รู้ได้เห็นได้ยินได้รับฟัง เพราะนี่นะครับการใช้จ่ายเงินภาษีอากรของประชาชนเนี่ย แม้ว่าพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเนี่ย ที่เสนอโดยรัฐบาลไปยังสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาผ่านตามลำดับนั้นเนี่ย ประชาชนเขาก็ต้องการจะรู้เช่นเดียวกันว่า ผู้ที่นำมาใช้คือรัฐบาลได้ใช้ตรงกับวัตถุประสงค์ที่ได้นะครับให้ไว้ในพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีหรือไม่ ดังนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องนี้เนี่ย ผมอยากจะบอกไปยังรัฐบาลนี้ซึ่งภูมิต้านทานไม่มากนะ ถ้าต้องการภูมิต้านทานเพิ่มขึ้น ทุกอย่างต้องมีความโปร่งใสหมด เพราะเนี่ยนะครับ มันมีข้อสงสัยมากมายนะ
อืม
แม้กระทั่งเรื่องการระบาดสัตว์เนี่ยนี่นี่ก็จริยธรรมเหมือนกันนะ
ใช่ใช่นี่จริยธรรม
คุณสมบัติเหมือนกันนะ
อืม
เอาถ้าว่าตามเนื้อผ้าเนี่ยพูดและไม่ทำตามคำพูดเข้าข่ายเนี่ยนะครับหลอกลวงประชาชนนะ นี่ก็จริยธรรม มันจะไม่เหลือใครจริงๆแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย ในเรื่องในเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ในเรื่องการทำหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีเนี่ย พอพูดไม่ให้คณะรัฐมนตรีให้ข่าวเนี่ย นะครับและมาตรการลงโทษที่ว่าเนี่ย แม้ว่าจะมีการพยายามแถลงแก้ก็ตามนั่นนะ คนเขาก็ยิ่งสงสัย คุณไอ้นี่ประชุมคอรอมอนะเว้ย ไม่ใช่ประชุมกันในบ้านที่จะไปมุบมิบอะไรกันได้ ควรจะทำทุกอย่างให้ มีประสิทธิภาพและก็มีความโปร่งใส และต้องคิดว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนพึงต้องรู้นะครับมันจะเป็นความลับได้ไงไม่ใช่เงินประชาชนเขาอะ ใช้เงินแผ่นดินอะ
แต่อาจจะในกรณีที่มีการแบ่งชั้นความลับไหมแล้วแล้วไหมคะก็คือลับที่สุดลับมากกับลับ
ไอ้นี่เขารู้กันอยู่แล้ว
ที่เขาจะไม่ให้เปิดเผยอะไรประมาณนี้
คือกรณีที่มันเรื่องการประชุมลับมันจะมีวาระนี่เขารู้เรื่องเฉพาะอยู่แล้ว แต่มาตรการที่มันเข้มข้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันควรที่จะถ่ายทอด
อืม
นะครับแล้ววาระที่ว่านี้ นะครับก็ไม่ต้องถ่ายทอดก็เท่านั้นเอง เหมือนกับสภานะ นะครับแต่นี่หมายความว่าการอธิบายความใดๆก็ตามเนี่ย ขนาดยังทำงานไม่กี่วันเนี่ย คุณจะไปปกปิดประชาชนเขาได้ยังไง
อืม
นะครับแม้ว่าจะให้โฆษกรัฐบาลเป็นคนแถลงอะไรแถลงเนี่ยก็โฆษกแถลงแล้วเป็นไง เพราะฉะนั้นบรรดาเจ้ากระทรวงทั้งหลายเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเขาอะนะครับเขามีหน้าที่ต้องรายงานประชาชนนะ นะครับไม่ใช่ว่าโฆษกรัฐบาลเราก็ฟังโฆษกแถลงเนี่ยมันได้ฟังครบ ได้ฟังความครบถ้วนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ย มันต้องพิสูจน์ให้เห็น เหมือนกับเรื่องการเดินทางไปประชุม ยู เอ็น ไปก็พูดชัดว่าเครื่องบินเหมาลำ คนก็สงสัยว่าแล้ว แล้วลูกลูกกับอ่าอ่าอ่า
แยกจ่ายยังไง
อ่าลูกกับคนติดตามมาเนี่ยที่ไปประชุมเนี่ยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเนี่ย ที่ว่าจ่ายเงินเองจ่ายยังไงอ่ะ ค่าอาหารบนเครื่องบินจ่ายยังไงอ่ะ
อืม
เพราะอาหารก็เหมา
ค่ะ
เครื่องก็เหมาลำ
อืม
เหมือนเราขึ้นแท็กซี่ มันมารับคนกลางทางอ่ะ จ่ายจ่ายจ่ายตังยังไงอ่ะกดมิเตอร์
<laughs> ก็เราเหมาแล้ว ค่ะ
เห็นไหมกดมิเตอร์แล้วแล้วแล้วจะยังไงอ่ะ
อืม
แม้ว่าพยายามอธิบายอะไรก็ตามนั้นอย่างที่ผมบอกว่าบางเรื่องเนี่ย อะไรที่มันเป็นข้อสงสัยของประชาชนอาจจะทำได้โดยสูตรที่เราคิดไม่ถึงก็ได้นะ แต่ว่าทำไปทำไมอ่ะ คือถ้าจำเป็นจะต้องเอาไปเป็นบุคคลภายนอกเนี่ย ก็ไปเอาคนละไปคนละไฟก็ล่วงหน้าไปใครจะว่าอะไร
อืม
นะครับก็ต้องการจะจ่ายตังค์เองแล้วนี่
อืม
นะครับอ้างประหยัดก็ไม่ได้เพราะจ่ายตังค์เอง ไอ้นี่เหมาลำจ่ายตังค์เองเขาก็สงสัย อาหารทุกอย่างทุกอย่างเนี่ยมันเตรียมการไว้ทั้งหมดอะนะครับเหมือนนั่งแท็กซี่เรานั่งขึ้นแท็กซี่แล้วมารับคนกลางทางอีกอะมันจะเป็นไปได้ยังไงในยุคนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอะไรก็ตามที่มันเป็นข้อสงสัยข้อเท็จจริงยังไงก็ว่ากันนะนะ คือมันถ้าคนมันสงสัยเนี่ยมันไม่คลีนไม่เคลียร์เนี่ยจะอธิบายอย่างไรเนี่ยนะครับมันก็ยิ่งสร้างปัญหาใหม่เพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ว่ากรณีนี้ก็เป็นบทเรียนราคาแพงนะมันเป็นไฟแรกนะ
ค่ะ
ไฟต่อๆไปเนี่ย ถ้าคนที่ไม่เกี่ยวข้องถ้าไปเหมาลำอีกเนี่ย คุณก็ต้องไปล่วงหน้าไม่ล่วงหน้าก็ตามหลัง นะครับแล้วกลับมาคนละไฟ ก็แค่นั้นระบบการบริหารการจัดการนะ
อือฮึ
คือสำคัญที่สุดก็คือหมายความว่า ถ้าต้องการเคลียร์และคลีนเนี่ย นะครับตัดข้อสงสัยทั้งปวงเพราะโดยทางปฏิบัตินี้ก็ทำไม่ได้นะ นะครับมีเรื่องการลงโทษมากมายผ่านปปชเนี่ยในระดับส่วนท้องถิ่นระดับต่างๆเนี่ย มากมายถึงคนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าพิสูจน์ไม่ได้นี่ก็จริยธรรมอีกเหมือนกัน
โดน
อ่าเห็นไหม มันของแพงทั้งนั้นในเรื่องจริยธรรมมันเป็นคำใหญ่เป็นคำกว้างเหมือนขึงสายสิญจน์ไว้ทั้งปวง
ใช่
ว่าถ้าเอากันจริงๆเนี่ย นะครับว่าจะทำยังไงก่อน ทีนี้การบินไทยเอาคิดเหมาลำแล้วเนี่ยคุณยังไปรับคนนอกได้อีกอะ เห็นไหม คือคือถ้าเหมาลำแสดงว่าไม่ได้เหมาลำ เพราะถ้ารับคนนอกนอกจากบัญชีการเหมาเนี่ย แล้วก็ไปเก็บตังค์คนเพิ่มเนี่ย ก็แสดงว่าไม่ได้เหมาลำใช้คำว่าเหมาลำไม่ได้แสดงว่าเป็นไฟปกติทำไมแล้วคนอื่นขึ้นไม่ได้อะ
อืม
เห็นไหม ดังนั้นเนี่ยนะครับอะไรก็ตามเนี่ยคือแม้ว่าจะใช้สูตรพิสดารไปทำอะไรก็ทำเถอะ แต่ว่ามันอธิบายแล้วมันเห็นไหมมันตามด้วยข้อสงสัย ของผู้คนมากมาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็มองเห็นว่านี่นะครับในแต่ละเรื่องราวเนี่ย ประเทศผมว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อนะ ผมเชื่อว่าคงคงจะมีเรื่องอะไรกันทักอย่าง
ดูเหมือนจะ
หนักยิ่งขึ้นอ่ะ
ดูเหมือนจะ
ดูเหมือนจะ ก็ดูก็ดูเลขาศาลรัฐธรรมนูญน่ะ
เออ
ใครจะคิดวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญถูกให้ออก
ใช่
อืม
ซึ่งเป็นศาลเป็นศาลที่ที่คำวินิจฉัยผูกพันทุกองค์กร
อืม
แต่เลขาศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็คือเทียบได้กับปลัดกระทรวงอ่ะ แต่ว่านี่เป็นองค์กรใหญ่
ใช่
แล้วเขานั่งมานานด้วยนะไม่ใช่เพิ่งมาไม่นานนะตรงกระทั่งพ้นไปแล้วนะ
อืมอืม
ผมว่านี่นะครับ การรำดาบรับดาบคมกริบเนี่ย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้ามันต้องมีเรื่องอะไร
อืม
มันสังหรณ์ใจยังไงไม่รู้ <laughs> คือหมายความว่า มันมันเห็นร่องรอยแปลกๆนะครับน่าสงสัยเรื่องราวต่างๆมากมาย
อืม